ถามงกุฎ พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องท่อง18 ครั้ง อยากจะภาวนา 18 ครั้งอยากจะได้อะไรจะได้สิ่งนั้นจริงๆ ท่อง8 ครั้งท่อง8 ครั้ง ภาวนา8 ครั้งจะเป็น มหาจังงัง สะกดได้ ท่อง9 ครั้งจะเป็นมหาละรวยสาวหลง อันนี้เป็น <laughs> เรื่องเล่ากันมานะ เราก็ต้องฟังเอาไว้นะครับอันนั้นก็มาถ่ายทอดกันให้ฟัง จริงหรือไม่ต้องลองดูมันต้องลองท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ พี่ตู่อชิตะสตูดิโอนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดี ยามเช้าวันนี้นะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ปลอดภัย นะครับจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับให้รอด พ้นจาก เชื้อโรคอันตรายเชื้อไวรัสโควิดนะครับขอให้ เดินทางปลอดภัยนะครับไม่ติดเชื้อติดไข้มานะฮะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้สู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านพ้นไป ด้วยกันได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะก่อนออกเดินทางไปนอกบ้านเนี่ย จะนึกถึงพระคาถาอะไรดี นะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำพระคาถาที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับพระคาถาหนึ่งนะครับคือแค่ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมฮะมงกุฎของพระพุทธเจ้าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ มีมานานมากและ อยู่คู่กับเมืองไทยนะครับอยู่คู่กับพระมหากษัตริย์ของไทย เก่าก่อนเลยเนี่ยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ยจะอยู่กับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เลยนะครับ มีเรื่อง ราวเล่าสืบทอดกันมามากมาย นะครับในประวัติศาสตร์ ของไทยนะครับหลายท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับมีมากมายเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักหนึ่งเรื่องนะครับ คนไทยเนี่ย ไม่ว่ายังไงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะรักและเคารพพระมหากษัตริย์มีพระมหากษัตริย์อยู่ท่านหนึ่งเนี่ย ที่คนไทยจะรัก ในอันดับต้นๆเลยนะครับก็คือเสด็จพ่อร.5นะครับ แล้วคาถาเนี้ยเกี่ยวข้องกับเสด็จพ่อร.5ยังไงหนึ่งนะฮะ เสด็จพ่อร.5นะครับ กษัตริย์แห่งกรุงเมืองสยามนะครับกษัตริย์แห่งกรุงสยามเนี่ยผู้ที่ เลิกทาสในไทยได้ โดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับไม่เหมือนต่างประเทศไม่เหมือน อเมริกาที่คนฆ่าฟันกันตายมากมายหรือประเทศต่างๆฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบว่าเอ้ยกษัตริย์ประเทศเล็กๆพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยามเนี่ยเป็นใคร มีความสามารถอะไรมากมายขนาดนั้นประเทศเล็กๆอะไรเงี้ยในสายตาของต่างชาติเหมือนเราเป็นประเทศด้อยพัฒนาอย่างเงี้ย แล้วกษัตริย์เล็กๆสามารถทำสิ่งใหญ่ๆ ได้ยังไง เมื่อถึงว่าครั้งหนึ่ง ท่าน เสด็จพ่อร.5ท่านก็ได้ไปเดินทางประพาส เดินทางไปนะครับ ยุโรป เดินทางประพาสยุโรป เดินทางไปยุโรป ก็ ท่านก็โดนลองของ นะครับ โดนลองของโดย เจ้าชายแห่งประเทศหนึ่งเนี่ยยุโรปอยากจะรู้ข้อมูลไปดูที่ ข้อมูลไม่ยากครับเยอะแยะเลยศิลปวัฒนธรรมหรือ search Google ก็ได้ครับ เข้าไปดูได้เลยนะฮะ ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน ตอนนี้เสด็จพ่อร.5เนี่ยท่านก็จะเดินทางไปประพาสเสด็จประพาสยุโรป อันนี้ก็มาหาหลวงปู่เอี่ยมซึ่งเป็นพระเกจิดังนะครับพระเกจิวัดโคนอนสมัยนั้นน่ะพระ หลวงปู่เอี่ยมอ่ะท่านก็ได้ บอกว่า เสด็จพ่อร.5เนี่ย ท่านจะมีเคราะห์ มีอันตรายแต่ผ่านพ้นได้จะมีอยู่2 ครั้งเวลาเดินทางตรงเนี้ยก็จะมีเรื่อง เรือพระที่นั่งนะจะผ่าน วังน้ำวนนะครับก็เสด็จพ่อ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็ได้ให้ยันอะไรไปแล้วแล้วก็ทำกันดูสะเดาะเคราะห์ดูอะไรให้เรียบร้อยแต่เดี๋ยวนี้ อีกอันหนึ่งเนี่ยจะใกล้ตัวมากท่านจะเกิดเคราะห์ร้าย จากสัตว์สี่เท้านะครับ คือเวลาที่ไปที่ยุโรปเนี่ย จะมีการลองดีลองของ กับพระมหากษัตริย์ไทยท่านจะโดนลอบทำร้ายจาก สิ่งมีชีวิตสี่ขา นะครับหลวงพ่อเอี่ยมท่านก็เลยได้ ให้คาถา ให้พระคาถาเนี่ยกับเสด็จพ่อร.5เอาไว้นะครับก็คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็เลย ได้บอกเสด็จพ่อร.5จน ท่าน จำได้ขึ้นใจท่านก็ เดินนะครับเจ้าชาย แห่ง ทวีป เจ้าชายของประเทศประเทศหนึ่งในยุโรปเนี่ยครับ ก็ จะลองภูมิกับกษัตริย์ของไทยนะครับกับร.5โดยการเนี่ย เอาม้าพยศ มาให้ขี่ นะครับ เพราะม้าพยศตัวเนี้ย ทำคนตายมาแล้ว คือม้าเนี่ย จะให้ คนที่ มีความสามารถและม้ามันยอมรับเท่านั้นนะครับ ถึงจะ ขี่มันได้ คนขี่ม้านะครับ ก็จะรู้นะฮะว่าม้าเชื่องกับม้าที่มัน เกี้ยวกาดนะครับม้าพยศเป็นยังไง ทีนี้ คือด้วยจิตที่ไม่ดีเนี่ยของเจ้าชายประเทศยุโรปประเทศนั้นนะต้องการให้กษัตริย์ของไทยเสียหน้าเสียพระเกียรติ ให้โดนหยามพระเกียรติ ซึ่งมันอันตรายมากมันอาจจะถึงขั้น สวรรคตได้นะเพราะว่า เห็นไหมดาราดังๆเนี่ย เยอะแยะเลยตกม้าตายนะครับขี่ม้าแล้วก็เข้าฉากแล้วก็เห็นไหมฮะเกิดเหตุ ประจำเลยพอตกจากม้าเนี่ย ตายทั้งเยอะทั้งแยะ ตอนนี้ก็เลย คิดร้าย ก็เลยมาพูดถาม ว่า ถามคิง ของไทยเนี่ยฮะ King of สยามไทยแลนด์เราว่า ถามว่า เอ้ยบ้านท่านเนี่ยเห็นมีช้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยขี่ช้างขี่อะไรกันเนี่ยท่านเคยเห็น สัตว์ตัวเล็กๆอย่างนี้ไหมก็คือม้าเนี่ยท่านจะขี่ได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็พูดจาก็เหมือนหัวเราะกันเหมือนดูถูกอะ ดูถูกเราว่าเราไม่มีความสามารถที่เราจะขี่ม้าได้ไหมกษัตริย์ของไทยจะมีความสามารถระดับ ทรงม้าได้ไหม ซึ่งไอ้พวกฝรั่งมังค่าเนี่ยมันโง่มากนะคือกษัตริย์ของไทยน่ะ สู้รบมาตั้งแต่สมัยโบราณขี่ม้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่อยากจะพูดนะ <laughs> เดี๋ยวว่า บูลลี่ใช่ไหม บูลลี่คนเอเชียถ้าคนเอเชียบูลลี่แม่งเดี๋ยวแม่งมาฟ้องใช่ไหม <laughs> ไม่ได้นะฮะไม่ยั่วยุไม่อะไรเดี๋ยวทำคลิปเดี๋ยวผมโดนนี่ ตรงนี้ จะมาให้กษัตริย์ของไทยทรงม้า นะครับ ทรงม้าที่ เป็นม้าอันธพาลน่ะตอนนี้ก็ เสร็จเราเพราะ เสร็จพ่อร.5ได้พระคาถาดีมาแล้วได้พระคาถา มงกุฎ นะครับมงกุฎพระพุทธเจ้ามาแล้วจากหลวงปู่เอี่ยมนะครับท่านก็บอกได้ บอกว่าเราขี่ได้ พวกฝรั่งมันก็เลยเตรียมหัวเราะละ เตรียมว่ามันต้องเกิดอันตรายแน่แต่พอลากพอม้ามา เสร็จพ่อร.5ก็ไปหยิบหญ้ามากำหนึ่งนะครับแล้วก็แผ่ นะครับแผ่เมตตาบารมีแล้วก็ท่องพระคาถา พระคาถานั้นคือพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ เอาหญ้าที่เสกเนี่ยมาให้ม้ากิน พอม้ากินเท่านั้น ม้าเชื่องทันทีครับ ขนลุกแล้วครับพูดแล้วขนลุก ม้าตัวนั้นเชื่องทันที แล้วก็ คุกเข่าลงให้ เสด็จพ่อร.5ท่าน ทรงประทับ แล้วก็ขี่ม้าอย่างสง่างามโอ้ขนลุกทั่วหัวเลยครับ ขี่ม้า อย่างสง่างามโชว์ฝรั่ง อึ้งกันทั้งเมือง แล้วก็ถอดหมวกทำความเคารพ เจ้าชายองค์นั้น เลยตั้งแต่นั้นเจ้าชายองค์นั้นก็ ทำความเคารพเสด็จพ่อร.5มาตลอดเวลาว่า เป็นคนที่ Amazing แบบมิราเคิลมากเป็นแบบว่าเฮ้ยทำไมทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องเล่ามานาน เป็นเรื่องเล่าสืบทอดต่อกันมา สังเกตได้เลยตั้งแต่นั้นเห็นไหม เวลาเราไป กราบไหว้นะครับอนุสาวรีย์เสด็จพ่อร.5ที่ไหนอ่ะท่านจะส่งมาตลอด เห็นไหมฮะ นี่แหละคือเรื่องเล่า ที่สืบทอดกันมา ถามว่าทำไมพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย ถึงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เหตุที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็นพระคาถาภาวนา สักการะ พระบรมธาตุ พระพุทธปฏิมาทั้งหลาย พระเจดีย์ทั้งหลายแต่โบราณมาเนี่ย จะกำหนดพระคาถานี้เอาไว้ เวลาจะอัญเชิญพระธาตุเนี่ยก็จะใช้พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า มันถึงศักดิ์สิทธิ์ไงฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆ พระเกจิทั้งหลายเนี่ยท่านใช้มานานแล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับ แล้วก็มาใช้ กับพระมหากษัตริย์ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมันถึงมากมายมหาศาล นะครับ เวลาเรา จะไล่เสนียด สิ่งเสนียดจันไร สิ่งร้ายที่ทำร้ายเราเนี่ยพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย ช่วยเราได้ 100% ถามมงกุฎ พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องท่อง18ครั้ง อยากจะภาวนาภาวนา18ครั้งอยากจะได้อะไรจะได้สิ่งนั้นจริงๆ ท่อง8ครั้งท่อง8ครั้ง ภาวนา8ครั้งจะเป็น มหาจังงัง สะกดได้ ท่อง9ครั้งจะเป็นมหาละรวยสาวลง อันนี้เป็น <laughs> เรื่องเล่ากันมานะ เราก็ต้องฟังเอาไว้นะครับอันนั้นก็มาถ่ายทอดกันให้ฟัง จริงหรือไม่ต้องลองดูมันต้องลองท่อง สิ่งดีๆโบราณมานะฮะ โบราณเชื่อโบราณไว้บ้างก็ดีไม่ได้ทำร้ายโบราณไม่ได้ทำร้ายนะ โบราณมีแต่ สั่งสมสั่งสอนเราให้เราเป็นคนดีนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถ้าผีเข้าเสกพระคาถาเนี่ยแล้วใส่ข้าวแล้วข้าวป้อนผีออก คุณเชื่อไหม ออกทันที สัตว์ป่าสัตว์ ที่มันดุร้ายทั้งหลายเนี่ย คุณลองอาหารให้มันดิ ท่องแล้วอาหารให้มันกินเชื่องทันทีอันนี้จริง เคยลองแล้ว นิ่งเลยฮะ ที่มันดุมากๆมันหมาบ้าหมาข้างหมดนี่มันกัดคนแง้มคนเดินมา เนี่ย ท่องคาถาใส่ เศษอาหารโยนให้ทีเดียว นั่งลงเลย เรียบร้อยตั้งแต่นั้นเดินผ่านทุกครั้งพอเดินผ่านปุ๊บมันนั่งลงเลยนะครับ นั่งลงเลยอันนี้จริง แล้วพระคาถาเนี้ย ศักดิ์สิทธิ์มากจริงไอ้พวกหมอผีหมออะไรทั้งหลายเนี่ยหมอผียูทูบเบอร์หมอผีเน็ตมันถึงเอามาใช้กันท่องกันประจำเห็นไหมฮะ ถามว่ามันไล่ผีจริงไหม จริง เพราะว่า ไล่สิ่งเสนียดไล่สิ่งจังไรอัปรีอัปมงคลทั้งหลายไล่สิ่งเลวร้ายไล่จริงเพราะว่าเป็นกระดาษที่ ไว้ใช้ท่องไว้ไล่สิ่งไม่ดีอยู่แล้วคนที่กลัวผี ท่องมงกุฎพระพุทธเจ้าท่องพระคาถามงกุฎพระเจ้าเนี่ยเป็นเนี่ยท่องง่ายอยู่จริง ผีหนีจริงอันนี้จริง ที่มันท่องกันประจำเนี่ย หมออะไรเนี่ยหมอปูหมออะไรเนี่ยหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย อันนี้คาถานี้จริงหรือไอ้ โอ้ไม่ไปพูดพาดพิงเนี่ยว่ะผมไม่พูดพาดพิงคนอื่นไม่ดีติดนิสัย ไอ้ที่หมอไอ้อะไรเงี้ยอาจารย์อะไรทั้งหลายเนี่ยมันท่องเนี่ย ไอ้คาถามั่วๆทั้งหลายเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่พระคาถานี้จริงฮะ อันไหนจริงเราก็ต้องบอกว่าจริงอันนี้จริงจริงเพราะว่ามันไม่ใช่ของเขามันเป็นของคู่ คนไทยมานาน มันไม่ใช่เป็นพระคาถาที่เขาเสกขึ้นมาเอง ไอ้พวกที่ตักไอ้ เต้าขึ้นมาเองมันมั่วอันนี้จริงครับขั้น พวกพระเกจิทั้งหลายเซียนพระอันนี้เราก็ฟังไว้นะครับไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากมายนะฮะแต่เราเชื่อในสิ่งดีเราทำแต่สิ่งดี คิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คิดถึงพระเจ้าผมว่าโอเคแล้วนะ คือ พวกพระเกจิทั้งหลายเนี่ยเซียนทั้งหลายพวกจอมขมังเวทเขาจะบอกว่าถ้าเราท่องเนี่ย คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้ตกนรกเลยไม่มีโอกาสตกนรกเลยดังนั้นทุกวันเนี่ยป้องกันคุณไสยต่างๆได้มากมายเลย แล้วก็ถ้าท่องทุกวันเนี่ยมันก็จะมีตบะมีเดชะ ทำให้ ใครๆก็รักใครๆก็ชอบใครๆก็ชื่นชม นะครับ สร้างความเมตตาแก่คนทั้งหลายเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราท่องประจำเนี่ยมันจะมี ออร่ามันก็จะมีแต่คนรักคนชอบอันนี้จริงนะ ไม่รู้หรือไม่รู้ว่า ใครจะคิดยังไงนะแต่ผมว่าจริงนะมันเป็นเรื่องจริง ไปซื้อของกินของอะไรเนี่ยผมจะได้เยอะมากกว่าคนอื่นตลอด จนแบบ คนรอบตัวจะรู้คนอื่นค้าขายแม่ค้าจะให้นิดเดียวเนี่ย ผมจะได้ เยอะมากกว่าคนอื่น ไปกับแฟนไปอะไรเนี่ยแฟนได้กับข้าวเนี่ยซื้อของร้านเดียวกันซื้อที่ไหนนะได้นิดเดียวแต่ถ้าผมเข้าไปซื้อเนี่ย จะได้เยอะมากจริงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงนะ อย่าไปเกี่ยวกับ หน้าตรงหน้าตาไปพูดอะไรกันไม่ใช่นะถ้ามองมาตรงนี้ เราเข้าไป นะฮะจริงๆจิตที่เราดีจิตที่เรา มีความรู้สึกดีเงี้ยคนอื่นเขาสัมผัสได้นะ คนที่หน้าตาน่ากลัวเนี่ยหน้าตาเหมือนโจรเลยเนี่ย เหมือนโจรเลยเหมือนผมเนี่ย หน้าตาเหมือนโจรเนี่ย โจรภัยโจรป่าแต่ทำไมเด็กถึงรักอะ เด็กเล็กเด็กน้อยชอบเพราะเขาสัมผัสได้ มันมีพลังจริง คนบางคนรูปร่างหน้าตาน่ากลัวมากแต่จิตใจดีอะเฮ้ยทำไมคนรอบข้างเขาคุยไก่บางคนเนี่ย เนียบเลยแต่งตัวดีสุภาพหน้าตาผมเผ้าทำไมแต่ความชั่วมันออกมาจากข้างในเขาเลยต่อให้เขาทั้งนอกเขาจะพูดเพราะแค่ไหนแต่ความชั่วมันออก มันสัมผัสได้นะ ทำไมเขาไม่อยากคุยกับคนคนนั้นนะนี่ จริงนะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังเสอิอิโสตังพุทธปิติอิสาธุสาธุสาธุ ครับขอให้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ท่องออกก่อนจากบ้านนะ คนจะได้เมตตารักใคร เสนียดสิ่งร้ายจันไรจะได้ห่างจากเราโรคภัยไข้เจ็บขอให้เป็นวันคืนที่ดีขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ เราต้องผ่านไปให้ได้เพื่อวันที่ดีที่รอเราอยู่สวัสดีครับ